แล้วก็พอสักพักปฐมพรก็ขึ้นมาเล่นขึ้นมาร้อง แล้วก็ดำเนินไปจนจบคอนเสิร์ตของของคอนเสิร์ตเนี้ย แต่ปรากฏว่าพอเช้าวันรุ่งขึ้นหนังสือพิมพ์ลงว่า backup เป็น backup ที่เล่นดีมาก เอ่อชื่อวงไฮร็อกอันนั้นคือจุดกำเนิดจุดแรกที่เราได้มีชื่อทางสื่อต่างๆที่ได้เห็นวงไฮร็อกแล้วแต่ในนามวงปีศาจครับ
วันที่เสียงของเป้ไฮร็อกออกสู่สายตาประชาชนจริงๆ
โอ้คนชอบมากครับคนชอบมากผมผมยอมรับเลยว่าเสียงแกแก้เสียงแกใสมาก
เกิดอะไรขึ้น
แล้วก็วิดีโอนี้ผมยังยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับยังอยู่ทั้งหมดเลยครับต้นฉบับจริงๆน่าจะเล่นเกินสามเพลงแต่นี่ในวิดีโอมีสามเพลงแต่จริงผมว่าผมเล่นหลายเพลงนะผมจำไม่ได้แต่มันนานแล้วอะจำไม่ได้แต่ผมว่าผมเล่นหลายเพลงเพราะว่ากว่ากว่าจะขึ้นอ่าพี่โต้งกว่าจะขึ้นมาใช่ไหมกว่าปฐมพรจะขึ้นมาก็เล่นกันหลายเพลงแต่ที่เขามีวิดีโอที่เขาอัดไว้อะที่ออกตามสื่อต่างๆใน YouTube ก็มีนะก็มีสามเพลงใช่ไหมพอหลังจากนั้นแล้วอะ
ครับ
Rock Pub อะจะเป็นสถานที่ที่คนไปเที่ยวดูวงผมเยอะมากเลย จนแน่นไปหมดทุกวันเลยนะ
ตามรอยนักดนตรี
ฮะ
ตามรอยนักดนตรีไป
ครับก็คือก็คือได้ข่าวว่าฝีมือดีมากก็เลยก็เลยไปไปดูกันเยอะแล้วแนวแนวคือแนว
ประมาณนั้น อ่า
heavy ไง แนว heavy แบบหนักหน่วงอะแล้วใช่อะไรเงี้ยคือถ้า heavy ก็ต้องไป Rock Pub ใช่ไหม แต่พวกผมยังสดอยู่ตอนนั้นนะยังแบบถอดเสื้อเล่นอะไรบ้างบางวันก็ถอดเสื้อเล่นกันทั้งวงอะไรเงี้ยก็คือว่าดิบดิบเถื่อนน่ะใช่ไหม แต่ พอไม่นานต่อมา มีคนมาติดต่อเราไปตามค่ายเพลงต่าง
อืมมาละในค่ายเพลง
ๆอ่าเริ่มค่ายเพลงมาแล้วเช่นค่ายคีตาก็ได้นกฉัตรชัยสุริยประณีตจริงๆเป็นเพื่อนเก่ากัน เขาแต่งเพลงตัวสำรองไว้เขาก็มาหา อยากให้เราไปอยู่ค่ายคีตาด้วยกัน ใช่ไหมเขาก็มาหาก็เราไปคุยกับนกที่ร้านอาหาร แต่ว่า ผมก็กลับมาคุยกับตุ้ยว่าเฮ้ยเราอย่าพึ่งเลยดีกว่า อีกไม่นานต่อมา <coughs> พิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตรเจี๊ยบอ่ะ
อ่า
ก็พาให้ไปหานัดให้ไปหาพี่อุกิจพลังอันนี้เรื่องนี้ไม่เคยออกสื่อเลยครับ ไปพี่หาพี่อุกิจพลางกูลจะให้ไป backup ให้นก นกนกจริยาแอนโฟเน่
อ่าครับ
คือว่าเห็นว่า backup ให้ปฐมพรดี ก็จะจะติดต่อให้ไป backup ให้กับนกจริยาแอนโฟเน่แต่นั้นเขาเป็นดาราอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้เขามาอยู่ค่าย เอส พี สุภมิตร
เขาออกอัลบั้มด้วยนะ
แล้วก็อัลบั้มนั้นอะที่อัลบั้มเดียวนั้นอะที่ที่ผมจะเป็น backup ให้ แต่ว่าผมไปคุยกับพี่อุกิจพลางกูล แล้วที่ประชามารีนนท์ <coughs> ก็เรียกไปถามว่า เธอสนใจจะอยู่ค่ายพี่ไหม เออพี่ให้เธอเท่านี้นะ เออแต่ว่าสัญญาสิบปี ผมก็มาคุยกับตุ้ย ที่ล็อกผับว่า เฮ้ยสัญญามันยาวไปว่ะ ค่ายเขามาสนใจค่ายคีตาก็สิบปีเหมือนกันราคาเท่ากัน แล้วพี่ระยะก็เรียกไป จริงๆพี่ระยะก็
น่าจะได้น่าจะได้ option ก่อนนะพี่ระยะเนี่ย
ฮะ
แต่กลับมาเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้ได้กับคนแรกเลยแต่ผมลืมลืมเล่าไป
ฮะ อ่าฮะ
พี่ระยะคนแรกเลยก็ ไปคุยเขาบอกไหนๆเธอก็อยู่กับพี่อยู่แล้วเป็น backup ให้ศิลปินที่ค่ายพี่อยู่แล้วเธอก็น่าจะเป็นศิลปินที่ค่ายพี่แล้วพี่สนใจเธอนะอะไรเงี้ย เขาก็ว่าอย่างนั้นใช่ไหมแต่เงื่อนไขเหมือนเดิมคือสิบปี
ทุกคนสิบปีหมด
สิบปีหมดเลยครับ สัญญามันยาวไปเราก็มาคุยที่ล็อกผับกัน อ่าบอกบอกโหแต่ละค่าย ก็มีค่ายพวกอื่นๆอีกหลายค่ายอยู่
เดี๋ยวนะพี่คำว่าในวงไฮร็อกเนี่ยผมผมขอเรียนถามนอกเรื่องนิดนึงมีหัวหน้าวงไหม
พี่ตุ้ยอ่ะผมให้พี่ตุ้ยเป็นหัวหน้าวง
แสดงว่า คำตัดสินเด็ดขาดนี่คือพี่ตุ้ยเป็นคนเคาะอ่ะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาอย่างนี้
ไม่แต่เขาก็ต้องถามผมอยู่ดี
ก็ต้องคุยกันก็มีสองคน
ถ้าสองคนก็จะถาม ไอ้ตุ้ยเขาบอกว่าแม็กงั้นกูเป็น ภาคกลางคืนดีกว่าวะเอ้ยกูเป็นภาคกลางวันดีกว่าเป็นหัวหน้าวงภาคกลางวันมึงเป็นภาคกลางคืน
เอาหมายถึงว่าคนที่ตัดสินใจใช่ไหมหรือว่าอ่าโอเคโอเค
เออสองคนเอ่อตอนตอนวันเนี่ยตอนวันเนี่ยเดี๋ยวกูเป็นหัวหน้าวง
อ่า
ส่วนภาคกลางคืนเนี่ย ไอ้แม็กมึงเป็นไปแล้วกัน
ก็ยังเป็นประชาธิปไตยบ้าง
เนื่องจากว่าอะไรวะเพราะกลางคืนกูเมาแล้ว
อ๋อโอเคมี
กูเมาแล้วดูแลวงไม่ได้
มีเหตุผล
มึงมึงก็เป็นหัวหน้าคนตัดสินใจแทนกูไปหมดแล้วกันตอนนั้นกูก็เมาแล้ว
แสดงว่าตอนนั้นคือตัดสินใจว่าจะไปค่ายนี่คือพี่พี่แม็กกับพี่ตุ้ยนี่คือ เห็นพ้องต้องกัน
ก็ถามพี่เป้ด้วยแหละครับเต้ยด้วยแหละก็ก็คือก็คือว่าเพื่อนกันแต่ว่า
อ่า
ก็ไอ้ตุ้ยเขาจะมาปรึกษาผมก่อนว่า เพราะว่าเป็นเพื่อนกันนะเขาบอกเอ้ยเอาไงวะแม็ก ก็ประมาณเนี้ยแต่กูฟังฟังแล้วว่าสิบปีมันนานเกินไปว่ะ
อืมอืม
แต่ละค่ายที่มาติดต่อประมาณห้าค่ายแต่ผมจำชื่อค่ายเล็กๆอีกสองสามค่ายไม่ได้แต่ว่าวันหนึ่งเออเดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งนะ วันหนึ่ง เสือธนพลก็มาที่ร้านที่ล็อกผับเราก็ยังเล่นอยู่
ที่ล็อกผับ แล้วพี่เสือธนพลนี่หลุดเข้ามาอยู่วงโคจรเดียวกับเราได้ไงครับ
คือสถานที่ล็อกผับมันก็เหมือนที่ที่คนดังๆไปชอบไปเที่ยวกันหรือไปหาอะไร
ศูนย์รวมยอดฝีมือ
เอออะไรที่นั่นอ่ะแล้วคราวนี้ คืนหนึ่งอ่ะก็มีคนผมยาวหัวฟูเลย ผมยาวแล้วก็ใส่เขาก็จะใส่กางเกงขาดขาดกางเกงยีนอ่ะที่เข่าขาดผมจำได้แม่นเลย เราก็บอกเฮ้ยเราชอบวงนายมากนะเว้ย
คือเขาบอกเรา
เออเขาบอกผมลงมาผมลงมาเล่นเสร็จเหงื่อเต็มตัวแล้วเดินมาหน้าร้าน
อ่าอ่า ไอไอคนหัวฟูเนี่ยนะบอกเรา
เออเขาเขาก็เขานั่งอยู่หน้าร้านอ่ะหน้าร้านอ่ะเขาก็บอกว่า
อ่า
เฮ้ยเราชอบวงนายมากอ่ะเรา อยากให้นายไปออกเทปที่ค่าย อาร์ เอส อ่ะ ผมไม่รู้จักเขาหรอกเขาเขาบอกเขาชื่อเสือ แล้วบอกว่าตุ้ยเสือไหนวะไม่รู้จักเลยว่ะ บอกว่าเขาอยู่ค่าย อาร์ เอส เราจะเชื่อเขาดีป่ะเนี่ยแต่ว่าเขาให้นามบัตรไว้ ก็รับรับไว้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปหรอกก็รับไว้ก็หัวเราะกันสองคนสามคนสี่คนบอกว่าไปหาเพลงไทยนะว่าเล่นเฮฟวี่ดีกว่าว่ะอารมณ์อารมณ์ประมาณแบบว่าว่าสุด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 
ตอนนั้นตอนนั้นหล่อเลือกได้เพราะหลายค่ายเข้ามาติดต่อ
เหลือห้าค่ายสี่ห้าค่ายเขาบอกว่า
<laughs> เอออ่า
เฮ้ย ไอ้ไอ้นกเราก็เปลี่ยนเสไปแล้วนะนกนกจะชัยอยู่เยาวนี่วงเฉลียงอ่ะเพื่อนเพื่อนกัน
อ่าอ่า
นกก็เสียใจแบบว่าไม่เอากับไม่เอากับมันอะไรเงี้ยใช่ไหม บอกว่าปรากฏว่าเพลงเพลงตัวสำรองที่เขาจะให้วงผมเล่นเนี่ยไปให้พงษ์พัฒน์ไง <laughs> อัลบั้มชุดแรกอ่ะนั่นแหละนกเป็นคนแต่งทั้งหมดเลยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทกัน อันนี้ก็บอกว่าอ้าว จะมาถึงพี่เสือใช่ไหม
ครับ
เสือเขาก็เราไม่ได้เรียกพี่หรอกก็เรียกมึงมึงกับกูนี่แหละ <laughs> หรือไม่เรากับนายอะไรเงี้ยประมาณนี้ <laughs> ว่าเฮ้ย เขาสนใจนายจริงนะเว้ยเขาก็มาอีกหลายครั้งกลางคืนอ่ะเขามาก็พูดว่าเขาแต่งเพลงเก็บตะวัน ใช่ไหมให้พี่ทิใช่ไหมเออเขาบอกว่า ไปป่ะพวกนายไปป่ะสี่คนเนี่ย ผมว่าไม่เคยตื่นเช้ากันเลย ไม่เคยตื่นเช้ากันเลยเพราะปกติก็เฮฟวี่ก็ <laughs> ตื่นกันสายอยู่แล้วใช่ไหมวันหนึ่งเรานัดกันตื่นเช้าสักวันหนึ่ง ไปสี่คนโหนรถเมล์ไปสี่คน คือรถเมล์ตรงเต็งตรงเต็งกันไป ไปถึงนี้หน้า อาร์ เอส ใช่ไหมตอนนั้นก็อยู่ที่เอ่อโรงหนังโอลิมปิกเนี่ยอยู่ตรงตรงโคลิเซียม
อ่า โคลิเซียมเลยเหรอพี่
ไปถึง เออไปถึงบอกยามว่ามาหาคนชื่อเสือยามก็งงๆเสือไหนวะ ก็เลยบอกว่าเขาอยู่แผนกเกี่ยวกับทาสีเกี่ยวกับป้ายป้ายเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เขาว่าเขาอยู่เกี่ยวกับป้ายแผนกป้ายทาสีอะไรเงี้ยทำป้ายโฆษณาของบริษัทอะไรเงี้ยเอาเขาก็ไปตามหายไปเงียบแป๊บๆนึงก็ไปตามเสือก็กำลังทำอะไรอยู่ก็ล้างมือก็เดินพาผมขึ้นไปข้างบนโอ้ยเฮียหอรออยู่ ผมก็ดีใจแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะเรื่องเด็กตอนนี้ก็เด็กๆอยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ขึ้นไปข้างบน เฮียหอเขาก็ออกมาพอดีเห็นเราสี่คนเขาก็ตบขาแล้วโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ย
ในชั่วโมงที่ไฮร็อกเนื้อหอมที่สุดณเวลานั้นนะครับหลายค่ายเข้ามาติดต่อแต่ว่า เดี๋ยวเรามาฟังพี่แม็กกันว่าทำไม เขาถึงเลือกไปอยู่กับ อาร์ เอส พี่แม็กครับ
คือเราสี่คนเนี่ยไม่เคยตื่นเช้ากันเลย <laughs> ตามภาษาคนเฮฟวี่แบบเถื่อนๆของพวกเราเนี่ย แล้ววันนั้นเรานัดกันสิบโมง เพื่อจะไป อาร์ เอส โดยการขึ้นรถเมล์ไป จะไปที่โคลิเซียม อ่าสิ่งที่มีใบเดียวก็คือนามบัตรของเสือธนพลอินทิฤทธิ์ แค่นั้นเองที่ไม่มี เบอร์เบอร์ก็น่าจะเบอร์นั้นอะที่เบอร์ที่ อาร์ เอส เบอร์ของเสือเบอร์ที่ อาร์ เอส อะ พอไปถึงปุ๊บใช่ไหม ก็บอกยามว่ามาหาคนชื่อเสือยามไม่รู้จักอีกเสือไหน ก็เลยบอกว่าเสือเนี่ยน่าจะเป็นคนเขาทำหน้าที่อะไรยามก็ถาม ก็บอกว่าเนี่ยน่าจะบอกพวกเกี่ยวกับสีเกี่ยวกับป้ายอะไรพวกเนี้ย เขาก็ยามก็หายไปพักหนึ่งก็ไปก็ไปบอกว่าเออมีมีคนชื่อเสืออยู่ เราต้องเข้าใจกับพี่เสือตอนนั้นเขายังไม่ได้แต่งเพลงเขาแต่งเพลงเก็บตะวันแล้วแต่เขาก็ยังไม่ออกผลงานอะไร คราวนี้ก็ไปก็เสือก็ล้างมือโอ้ดีใจมากพวกนายมาแล้วเหรอ อารมณ์แบบนี้เลยเฮ้ยพวกนายมาแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ยเฮียฮอรออยู่ ใช่ไหมโอ้เราก็ ไปกันห้าคนเสือผมยาวมากตอนนั้นเกงขาดขาดเหมือนเดิมก็ไปถึง <coughs> เฮียฮอเห็นปุ๊บตบโต๊ะปังโอ้โหมาแล้วเหรอดีมากเลยเนี่ย คอนเซปต์เขาก็เล่าคอนเซปต์เลยเฮียฮอก็เล่าคอนเซปต์เลยว่าคอนเซปต์ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราต้องเอาคนที่อยู่ตามหลืบตามซอกที่ไปนอนฟังเพลง heavy อยู่ตามนู้นตามนี้ออกมาฟังเพลงให้ได้ออกมาฟังเพลงไทยที่เป็น heavy จริงๆที่มันที่มันเข้ากับตลาดด้วยแล้วฟังได้ฟังเพราะไม่ใช่แบบกระดันกระเดอเนี่ยไม่ใช่ นั่นแหละคอนเซปต์ของไฮร็อกที่มันแบบมีเพลงเพราะหวานด้วยแล้วก็หนักด้วยแล้วมันแล้วแบบเข้ากับตลาดด้วยเด็กเล็กฟังได้หมดอันนี้คอนเซปต์ของเฮียฮอ เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมเราก็ยังเด็กอยู่ก็ฟังก็ดีเหมือนกันนะแต่ก็เฉยๆอยู่เพราะว่าเป็นคนเล่นเพลงเพลงดิบเถื่อนนะนะ เออเล่นเพลงพวก Black Sabbath อะไรพวกเนี้ยออซซี่อะไรพวกเนี้ยหรือหรือเพลงพวกอ่า เอ่อซินเดอเรลล่าอะไรพวกเนี้ยเราก็เล่นเพลงแนวนี้มอลเลคูอะไรเงี้ยก็คือหนึ่งหนักๆอ่ะเราก็ไม่ค่อยสนใจไอ้ไอ้ไอ้เพลงไทยอะไรนักหนาหรอก แต่ฟังก็ฟังไปงั้นนะใช่ไหมก็กลับลงมาโอเคล่ำลาเฮียฮอกลับลงมาเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะติดต่อไป เราก็ไม่ได้สนใจอะไรกลับลงมาข้างล่างปุ๊บ คืนนั้นเราก็ไปซ้อมไปซ้อมก่อนไปซ้อมที่ล็อกผับเหมือนเดิมตอนบ่ายสาม แล้วกลับไปบ้านแล้วหกโมงก็มารอที่ที่ล็อกผับก็เล่นรอบแรก พอเล่นรอบแรกลงเสร็จใช่ไหมก็โอเคคนเยอะแน่น ก็เลยเฮ้ยเราทำไงดีวะสี่คนเนี่ยเราจะไปถามใครให้เราให้คำปรึกษาเราได้ว่าว่าว่าค่ายที่มาติดต่อเราทั้งหมดเนี่ยเราจะไปไหนดี มานั่งคุยกันสักพักหนึ่งเออน้าที่วาดีว่า อยู่ข้างบนชั้นสี่ข้างหลังล็อกผับไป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  ก็เลยพากันลุกไปไปหาพี่ทิวาไม่ได้เรียกน้าคนอื่นเขาเรียกน้าผมดูแก่เกินไปเรียกพี่ใช่ไหม ก็ไปหาพี่ทิวาพี่ทิวาก็บอกว่าเฮ้ยพวกมึงมาแล้วเหรอโอ้โหดีมากยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอย่าทำเสียงใหญ่ๆไงนะฮะบอกว่ามึงมีเรื่องอะไรเหรอ ว่าเออเนี่ยนะพี่พี่ทิวามันมีเรื่องที่ว่าตอนนี้มีค่ายนู้นค่ายนี้มาติดต่อพวกผมสี่คนเนี่ยโอ้กูพอรู้เรื่องอยู่เหมือนกันเห็นเขาว่าพวกมึงเล่นดีนี่หว่าใช่ไหม แล้วแล้ว แล้วนาทิวาว่าไหนน่าสนใจสุดนะ อาร์ เอส ดิ อาร์ เอส อาร์ เอส น่าจะ work สุดนะเพราะว่าเขากำลังโตเลยตอนนี้ ตอนนั้นก็เป็น อาร์ เอส Sound มันจะมีเพลงหวานๆพวก หลังตอนนั้นคีรีบูนออกไปแล้วก็จะเป็นพวกเรนโบว์นะ <coughs> มีเรนโบว์มีศิลปิน หลายหลายท่านอยู่อ่า ลิสมัน อะไรพวกเนี้ย
อืม
อิทธิเออเรื่องนั้นแล้วก็ใคร หลายคนผมจำไม่ค่อยได้แต่เยอะเยอะอยู่
ครับ
ก็เลยคิดว่า แต่ท้าแต่ว่าเขากำลังเติบโตนะ พวกเธอน่าสนใจนะอันเนี้ยอันอื่นที่นานาดูแล้วไม่ไม่น่าสนใจหรอก อันนี้สนใจสุดแล้ว เลยบอกเฮ้ย เออก็บอกว่าเอาตามนี้นะพวกเราไป ไอ เอส แล้วกันนะโอเคถ้าเขาโทรมาเราก็ตามนี้เลยนะ ก็ลงลงกันมาแล้วเล่นรอบสองแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พอประมาณ <coughs> สองอาทิตย์ต่อมา เลขาก็โทรมาหาทุกก็ผมไม่รู้โทรหาใครบ้างแต่โทรหาผมอะ บอกว่าให้พวกผมมาไปเซ็นสัญญากันวันรุ่งขึ้น พวกผมก็เลยไปกัน
คือหลังจากนั้นอีกสองอาทิตย์
อีกสองสองอาทิตย์
โอ้เร็วนะ
เออเลขาเลขาโทรมาบอกให้ให้ไปเซ็นสัญญากับ อาร์ เอส เลย ผมรับโทรศัพท์ ผมอยู่ห้องเช่าอยู่ รับโทรศัพท์ มีคนมาเรียกผมให้ไปรับโทรศัพท์ว่ามีคนโทรมาจากค่ายเพลง อาร์ เอส ผมก็เลยไปก็ไปเซ็นสัญญาในวันนั้นที่เขาเรียกนะครับ
เป็นเป็นไงบ้างฮะตอนตอนเข้าไปแบบผมว่าช่วงนั้นวัยรุ่นกันหมดเลยสี่ห้าคนนะ
สี่คนตอนนั้นตอนนั้น
สี่คนแล้วไม่ไม่มีไม่มีทนายประจำตัวอะไรไปไม่มี
ไม่มีไม่มีแล้วเราก็ไม่รู้กฎหมาย
โอ้ยผมว่าฮาแน่เลยพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
คือ คือตอนนั้นเราอะขึ้นไปบนตึกใช่ไหม เดี๋ยว ผมจำได้แม่นเลย เราขึ้นไปบนตึกเสร็จเฮียจัว เฮียจัวคือพี่ชายของเฮียฮอ
อ่า
คืออ่า สุสุรชัยนี่เกียงไกร
อ่า
เฮียเฮียจัวชื่อเกียงไกรเชษฐ์โชติศักดิ์ ก็ให้เราไปในห้องหนึ่ง แล้วก็บอกว่ามีสัญญาวางไว้สี่ฉบับ เป็นสัญญาหนาๆทั้งนั้นเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าให้เรานั่ง แล้วบอกว่าจะอ่านก่อนหรือเปล่า พวกเราก็บอกว่าอ่านก็ได้ แต่ว่าเราอ่านไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเป็นภาษากฎหมายทั้งหมดเลย เราก็หันมองหน้าทั้งเป้ทั้งตุ้ยทั้งเต้ย เอาไงดีวะ มันมาแล้วนี่หว่า มันมาแล้วเซ็นก็ต้องเซ็นวะ
วัดเลย
เออ ทั้งที่เราไม่รู้กฎหมายอะไรเลยเรื่องลิขสิทธิ์
อ่าฮะ
เรื่องอะไรต่างๆ เรื่องค่าตอบแทนอะไรต่างๆ ไม่รู้เรื่องเลย แต่คุยไว้หยาบๆนอกรอบไว้แล้วว่าค่าตอบแทนเท่าไหร่ อันนี้เราเราคุยกันกับเฮียฮอไว้แล้ว แต่อันเนี้ยเซ็นสัญญากับเฮียจัว
อืม
ที่เป็นเจ้าของค่ายเลย
ครับ
ตามตลับเทปจะเขียนว่าเกรียงไกรเชษฐ์โชติศักดิ์
ครับ
ตามตลับเทปสมัยก่อนข้างๆจะเขียนอย่างนี้หมด
ครับ
<coughs> เขาบอกเซ็นไปเถอะนะ อะไรเงี้ย เขาเราบอกไปอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เซ็น ตั้งตั้งแต่นั้นเราก็ เป็นเป็นสิทธิ์ของ อาร์ เอส เลยครับ
เพลงทั้งหมดเป็นสิ่งของไอ
ก็คือก็เป็นลูกศิษย์ของค่าย อาร์ เอส เลยครับ
ครับ
เมื่อเราเซ็นจดจรดปากกาลงเมื่อไหร่ก็คือ เราไม่สามารถจะไปไปเซ็นค่ายอื่นได้แล้วหรือ
อ่า หลังจากเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยมันมันมีอะไรที่ active หลังจากนั้นบ้างเช่นต้องเก็บตัวต้องแต่งเพลงต้องซ้อมแนวอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นมีอะไรบ้างลองเล่าให้ฟัง
พวกพวกเราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่า เรื่องหนึ่งที่อยู่ในใจผมตลอดเวลาเลย ที่ผมคิดว่า
อ่าอ่าอ่า
เราจะทำถูกหรือจะทำไม่ถูก
งานประจำ
ใช่
น่ะผมว่าจะถามอยู่เหมือนกัน
อันนี้ ทำไงกับงานประจำของเราดี อันนี้ พอกลับมาก็ทำเงียบกันเฉยไม่บอกใครว่าเราเซ็นสัญญากับ อาร์ เอส เรียบร้อยแล้วสี่คน ก็ไม่ได้ดีใจก็ไม่ได้เสียใจก็เฉยเฉยเฉยว่าเหมือนเราไปเซ็นอะไรสักอย่างนึงไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันเลย พอเรากลับมาได้สักประมาณ เกือบเกือบเดือนน่ะ วันนั้นน่ะ <coughs> พี่ตุ่มเขาก็ นั่งอยู่หน้าร้านล็อกผับ แล้วเขาก็บอกว่า พวกเองมาแล้วเหรอ เหมือนแกจะดื่มมาด้วยหน่อยๆ <coughs> ก็เราก็เราก็คิดว่าเกิดอะไรขึ้นวะ แกไม่คิดว่าพี่ตุ่มจะทราบเรื่องนี้ เพราะว่าเราเราก็ไม่
ไม่ได้บอกใคร
ไม่อยากให้ใครทราบอะไรเลย ไม่บอกใครก็นิ่งๆเหมือนกับเรามาเล่นทุกวันปกติ
อ่า
เราไม่
อ๋อแต่ระหว่างนั้นก็คือยังมาเล่นที่ล็อกผับปกติสองรอบเหมือนเดิม
ก็ก็ก็คือ เออเหมือนเดิมทุกวันเหมือนเดิม
อ๋ออ๋อ
ได้ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือนเนี่ย จนพี่ตุ่มน่าจะทราบเรื่องแล้ว ก็เราเรียกไปสี่คน แกก็คงจะเสียใจอ่ะที่เราจะจะจากอ้อมอกแกไปแล้ว ใช่ไหม
อืม
เขาก็บอกว่า ไม่เป็นไร สิ้นเดือนนี้พวกเอง มารับเงินเดือน แล้วก็ให้จากไปเลยนะ
เหมือนเขาให้โอกาสนะพี่ผมว่าพอเซ็นสัญญาเสร็จแล้วจะได้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อ เป็นอย่างนั้นป่ะ
ก็คือ คือเขาเสียดายอ่ะ เสียดายที่ผม ไม่น่าไปเซ็นสัญญาเลย <coughs> น่าจะรอเขาสักหน่อยอ่ะ ใช่ไหมล่ะ แต่ผมกลับไม่บอกเขา
อ๋อที่ที่พี่บอกว่ารู้สึกรู้สึกรู้สึกยังมีอะไรติดในใจอยู่คือ
แต่ ในใจ ในใจอยู่
เอ่อไม่ได้บอกไม่ได้บอกแกก่อนว่าจะเซ็นสัญญาอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้บอกใครเลย ไม่ได้บอกใครเลย คนรอบข้างเพื่อนก็ไม่บอก เพราะว่า เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเรายังไม่รู้ข้างหน้าเราจะเป็นยังไง
แล้วและไอ้และไอ้ปมตรงเนี้ยพี่ระหว่างพี่กับแกนี่พี่แกะออกไปยังพี่เอามันทิ้งออกไปยัง
คือหลังจากเราออกเพลงกระจกร้าวดังแล้ว <coughs> มันจะตามด้วยกว่าจะรู้สึก
อ่าฮะ น่าจะเป็นปีนะผมว่านะ
เป็นปีความรู้สึกอันนี้มันก็ยังไม่หายจากใจเรา
ครับ อืม
เวลาผ่านล็อกผับก็มองก็มองเหมือนเราเศร้าสร้อย เออที่นี่เราเคยเกิดที่นี่นะเราเคย
บ้านหลังแรกอ่ะพี่ใช่ไหม
เป็นบ้านหลังแรกบ้านที่เราประทับใจมากเพราะคนดูชอบเรามาก
อืม
เราตอนนั้นไปทัวร์มาเยอะมากเลย พอ <coughs> ปิดอัลบั้มเราก็ตกลงกันว่าปิดอัลบั้มเราจะมากราบเท้าพี่ตุ่มเพื่อจะขอโทษ
พี่พี่พี่ติดต่อแกมาเองเลยหรือว่าหรือว่าให้ใคร
ใช่ครับ ใช่ครับ ติดต่อมาเองเลยครับว่าผมจะมาเล่นตอบแทนพระคุณพี่ โดยให้พี่เก็บเงินเต็มที่เลย บัตรเท่าไหร่ก็ได้พี่จัดการแต่ไม่ต้องให้ค่าตัวผมแม้แต่บาทเดียว
เอางั้นเลยพี่
ผมผมว่าผมทำถูกแล้ว แล้ววันนั้นเนี่ยแกก็คล้ายๆลูบหัวผมอะ เออผมไม่อยากพูดอะ
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนแบบ เหมือนลูกอ่ะลูกในบ้านแล้วต้องปล่อยมันไปโต
ไม่ไม่ไม่ ไม่อยากพูดอะ ผมก็รู้สึกอย่างนั้นอะ
ครับ ก็มันเป็นปมอย่างหนึ่งไหมพี่ที่พี่รู้สึกว่าเอามันออกไปจากจากใจพี่ได้แล้ว
มันมันรู้สึกยากอะเพราะว่าเพราะว่าเราเราแบบจากคนที่โนเนมอะที่ไม่
ครับ
ที่ไม่มีใครสนใจเราเลยอะแล้วแล้ววันหนึ่งแกก็บอกว่าเออกลับไปฝึกใหม่แล้วมึงมาใหม่นะกลับมาฝึกใหม่แล้วมึงมาใหม่นะเนี่ยอย่างอารมณ์แบบนี้มันมันไม่มีอะ ผมก็เลยไม่อยากพูดถึงมันไง ผมอะใจหายแวบเลยในความรู้สึกนั้นเพราะว่าไม่ได้ใจหายแวบเพราะจะตกงานนะแต่ใจหายแวบเพราะว่า เราแต่ละคืนที่เรามายืนที่เนี่ย มีแฟนคลับของเราอะชอบเรามากเลย วันวันพรุ่งนี้เราจะต้องนอนอยู่บ้าน แล้วก็ดูทีวีเหมือนคนอื่นทั่วไปแล้วก็ไม่ได้มายืนที่ตรงนี้แล้ว เราก็ อยู่กันนอกร้าน แล้วก็คุยกันสี่คนว่าวันนี้แม่งเต็มที่เลยว่ะ เอาสุดๆเลยนะเว้ยเพื่อนสุดๆเลยนะเว้ย
ทิ้งทวน
ทิ้งทวนเลยโอ้โหเอาแม่งสุดๆเลยไอ้ตุ้ยถอดเสื้อเลย
อ่า
คือมายืนบนโต๊ะแขกเลยยืนลิ้นบนโต๊ะแขกเลยแขกเขาโอ้โหตบมือก็ชอบมาก แต่เขาประกาศอยู่แล้วว่าไฮร็อกจะเล่นอำลาวที่ล็อกผับวันสุดท้ายเขาเขาประกาศตัวอยู่แล้วเขาประกาศในไมค์ทุกวันอยู่แล้ว ใช่ไหมพี่ทุยพี่ทุยคาไลเดโสโคปอะ เอ็ดเวิร์ดเวนโซอะเขาประกาศว่าเดี๋ยวไฮร็อกจะเล่นวันสุดท้ายนะวันนี้คนก็มาในร้านโอ้โหมืดฟ้ามัวดินเต็มร้านไปหมดเลย
ครับ
วันนั้นก็ทั้งเบียร์ทั้งอะไรเทเทรอบร้านเลยเพราะว่าสนุกที่สุดอะแปลว่าประทับใจผมมากสนุกที่สุดอะก็คือก็กอดคอกับแขกอะไรเงี้ย ลงมากอดคอกับแขกว่า
ก็ก็ล่ำลากับพี่ตุ่มด้วยดีวันนั้น
ครับก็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 ไปกราบเท้าพี่ตุ่มใช่ไหมว่า
ครับ
เขาก็ บอกว่าขอให้เองโชคดี
อืม
ใช่ไหมในในเส้นทางที่เองเดินไปขอให้โชคดี
แล้วแล้วแล้วหลังจากจากจากวันสุดท้ายวันนั้นน่ะเรากลับมาเล่นอีกทีหนึ่งคืออย่างที่อย่างที่เล่าให้ฟังคร่าวๆว่ามันมีอะไรติดใจพี่อยู่
ก็ประมาณ ประมาณ ก็คือเหมือนกับเราอะ ล็อกผับก็เป็นที่ประทับใจเนี่ยแล้วก็เป็นที่เกิดที่เกิดของเราที่แรกเลยที่เกิดทีเดียวแล้วเกิดเลยบางคนเนี่ย บางคนในชีวิตเนี่ยเกิดหลายเกิดนะกว่าจะได้เกิด อันเนี้ยผมบอกให้ฟังเลยว่าผมเกิดแค่ทีเดียว แล้วเกิดเลย
อืม
เกิดแค่ครั้งเดียวแล้วก็เกิดเลยไม่ใช่เกิดสิบครั้งแล้วมาเกิดครั้งที่สิบเอ็ดไม่ใช่ เกิดแค่ครั้งเดียว คือที่ล็อกผับแล้วก็มา อาร์ เอส เลย
พี่ครับอยากถามว่าตอนที่เซ็นสัญญาเสร็จแล้วว่าแล้วก็ เรา welfare party ไปกับที่ล็อกผับแล้วเนี่ยหลังจากนั้นอีกนานไหมพี่กว่าจะได้ออกอัลบั้ม
นานครับประมาณ หกถึงแปดเดือนได้
ช่วงหกถึงแปดเดือนพี่ทำอะไรมั่ง
เขาก็ ให้ไปฝึกอ่ะ ผมไปเก็บตัวอยู่ที่หัวหินตอนนั้นมันจะมีบ้าน คือเราบอกเฮียฮอว่าเรา เราอยากจะไปซ้อมต่างหากอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยจัดห้องซ้อมให้ที่หัวหินแล้วก็
เหมือนเก็บตัวนักกีฬาเลยเนาะ
ครับก็มีคนไปสอนเราว่าควรจะพูดอย่างนี้ความทางผู้จัดการเข้าไปเป็นระยะระยะแต่เราอยู่ที่หัวหินกัน หลายเดือนเหมือนกันแหละเพื่อเราจะ ฝึกซ้อมอัลบั้มชุดเนี้ย หลังจากที่เราทำเสร็จประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วก็แล้วก็เราก็ไปซ้อมเพื่อจะให้มันคล่องอ่ะ เพราะว่าแนวนี้มันก็คล้ายๆมันจะมันต้องละมุนกว่าการที่เราเล่นที่ล็อกผับหยาบๆเถื่อนๆเนี่ย
เพลงในอัลบั้มแรกนี่คือมีคนแต่งให้เราหรือว่าเราแต่งเองแล้ว
มัน ครับก็คือก็คือ แต่งเพลงอ่ะ ไม่มีทางได้หรอกครับเพราะว่ายังไง คนที่เขาพาไปอ่ะพี่เสือเขาก็มีเพลงไว้แล้ว
อ๋ออัลบั้มแรกนะผมหมายถึงอัลบั้มแรก
ครับใช่ครับ
ครับ
ก็เพลงกระจกร้าวเนี่ยพี่เสือเขาแต่งไว้แล้ว
อืม
เสือเขาแต่งไว้แล้วแล้วก็เหมือนกับเขามองหาคนที่จะมาเทียบเคียงกับ เพลงของเขาอ่ะเขาพอเขาพอเจอเออเจอวงไฮร็อกก็เนี่ยใช่ มันเหตุการณ์มันประมวลแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นคือคือเขามีเพลงกระจกร้าวไว้แล้ว แล้วว่าใครจะมาถ่ายทอดเพลงกระจกร้าวให้มันให้มันได้ก็คือวงไฮร็อกนี่แหละที่เขาไปเจอที่ล็อกผับอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเกิดสรุปในอัลบั้มแรกเนี่ยคือ ทั้งทีมไฮร็อกเองเนี่ยมีมีส่วนร่วมในการทำดนตรีทำเนื้อเพลง
น้อยครับไม่มากเพราะว่าเพราะว่าสมัยก่อนน่ะ
น้อย
สมมุติว่าเขาจะเสี่ยงอ่ะ เขาคงเสี่ยงยากอ่ะ ผมว่านะเมื่อสมัยนี้เราทำเองอัดที่บ้านใช่ไหม
ครับ
แล้วเราไปขึ้น YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไปไปแชร์เอาใช่ไหมแต่สมัยก่อนอ่ะกติกาของเราคือ
อ่า ครับ
คนที่จะมีคนใครจะมีห้องบันทึกเสียงอยู่ที่บ้านในเมื่อสมัยก่อนมันยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลย
ครับ
มันยังไม่มีมันมีมากสุดก็เป็นเทป หน้าสุดก็เป็นเทปสองหน้าปกติ
ไปสีสยามพี่สีสยาม
ฮะ
ไปห้องอัดสีสยาม
เราไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกครับเราเราไม่มี <laughs> พี่ เราเราเป็นคนเล่นดนตรีกลางคืนไม่กี่ร้อยบาทเราไม่มีเงินไปขนาดนั้นหรอกครับเราบางทีเราพูดมันมันมันเหมือนข้ามช็อตของความเป็นมนุษย์ที่ที่แค่ขึ้นรถเมล์อ่ะ ผมพูดจากใจจริงอ่ะผมขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยผมจะไปผมจะไปเอาเงินที่ไหนไปไปอัดเสียงต่อให้ผมมีเพลงในกระดาษที่แต่งไว้ดียอดเยี่ยมแค่ไหนแล้วแต่สิ่งที่ผมไม่มีก็คือเงินทุนที่จะไปทำอย่างนั้นพอผมอัดเสร็จแล้วผมจะไปไหนต่อล่ะ มันก็มีเป็นขั้นๆไปอัดเสร็จแล้วมานอนฟังที่บ้าน มันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
แสดงว่าในช่วงแปดเดือนเนี่ยคือมันเป็นการปรับพื้นฐานการความเป็นศิลปินกับค่ายเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับคือเดี๋ยวเขามองว่าพวกผมมาดิบเถื่อนแล้วมาจากมาจากล็อกผับมาจากเล่นตีกลางคืนเนี่ย
ใช่ไหม
สิ่งที่สิ่งที่มันควรมีก็คือว่า อันอันดับแรกเลย งดเล่นประจำ
อ่า
คือไม่ให้เล่นประจำแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันโทรมเดี๋ยวมันทรุดโทรม
ครับ
ก็ให้มากินอิ่มนอนนอนหลับประมาณหนึ่ง
อืม
เออแล้วก็เลยให้เราไปเก็บตัวไว้ที่หัวหินเพื่อจะได้ซ้อมให้เต็มที่ทั้งวันเลยแล้วก็นอนให้เต็มที่แล้วก็จะมีคนไปสอนหัดพูด นิดนึงนะสอนท่าเดินนิดนึงคือผู้จัดการเขาจะลงไปไปดูจาก อาร์ เอส อะไปดูว่าเอ้ยเราพัฒนาการเป็นไงบ้างนะอะไรเงี้ย
แสดงว่าช่วงช่วงแปดเดือนที่อยู่ที่หัวหินนี่คือก็ไปไปกลับกลับกับห้องอัดที่กรุงเทพ
ไปไปไปกลับเนี่ยฮะไปไปกลับแล้วบางทีผมต้องมาประสานเสียงใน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 เพลงด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีไม่มีส่วนร่วมเลยเพลงดัง
อืม นั่นนั่นคือหมายถึงว่าสตูดิโออัดเสียงนี่คืออยู่ในกรุงเทพเลย
ก็อยู่ที่สุขุมวิทสิบเอ็ดครับเป็นของ Butterfly
อ๋อทำกับบัตเตอร์ไฟเลย
อันนี้ก็มาเล่าเรื่องถึง Butterfly เป็นผู้ สอนเราในการที่จะหัดหัดอัดเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ ผมผมยังเข้าใจว่า Butterfly เนี่ยเขาจะเกาะอยู่กับทีมแกรมมี่ประจำนะ แต่ทำไม Butterfly มาอยู่กับกับมาทำเบื้องหลังให้พี่ได้อะ
คือตอนที่เรา เฮียฮอก็ถามว่า ผมผมเขาเสนอเขาว่าผมต้องการทีม Butterfly มาทำดนตรีให้ผม
อ๋อพี่เป็นคนขอเองอ๋อโอเคโอเค
ฮะขอ ทีนี้ทีนี้เฮียฮอเขาก็ตกลงโอเคเพราะว่าเขาก็ไปจ้างทีมทีมมาทำใช่ไหมเพราะว่าให้ทำอย่างที่ที่ผมต้องการแล้วก็ประชุมกันหลายรอบมากกับ Butterfly ให้ผมก็ไปเล่นให้เขาดูเรื่องนี้พี่เป้เขาก็เคยพูดอยู่ไว้แล้วที่ The Glass ว่าไฮร็อกมาเล่นให้ให้พี่จิรพันธ์ดูว่าเอ้ยเล่นยังไงไอ้วงเฮฟวี่มันเป็นอย่างนี้มันทำยังไง เขาก็มาตรองดูว่าเอ้ย มันควรจะเป็นยังไงมันไม่เหมือนวงอื่นเลยที่มันเคยมีในเมืองไทยอ่ะ <coughs> มันก็ต้องมันก็ต้องเริ่มจากเพลงคนพันล็อกเพลงแรกก่อนให้เป็นปูทางให้มันว่าเอ้ยเพลงประมาณเนี้ยนะเราก็ฟังไปฟังมาหลายรอบจนตั้งแต่เป็น demo อ่ะ ตั้งแต่เป็นตั้งแต่เป็นกีตาร์ดิบๆเถื่อนๆอ่ะดิบๆแต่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 อย่างเงี้ยเอาฟังดูว่ามันมันน่าจะใช่นะเออมันน่าจะใช่เราเสียงประสานผมผมก็ไปลงเสียงประสานจริงกันหมดอ่ะ อันนั้นเป็นเสียงพวกผม
แสดงว่ากลิ่นกลิ่นอายดนตรีของอัลบั้มแรกวันนั้นก็คือ มีการขับเคลื่อนจาก Butterfly ค่อนข้างเป็นหลักเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับแต่ว่าเราค่อนข้างเรียนรู้จากพี่ตุ๋ย พงศักดิ์ภูวลีลานนท์เป็นเป็นคนที่คุมเราอ่ะคุมเราว่าเราต้องเล่นร้องอย่างนี้นะแล้วก็เล่นอย่างนี้คอร์ดทางคอร์ดต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นพี่ตุ๋ยพงศักดิ์ภูวลีลานนท์ก็เป็นคนบางเป็นเป็นคนที่ต้องอยู่ผมต้องอยู่กับเขาอ่ะ
รู้รู้สึกว่ามันมันต่างหรือมันเหมือนกับลายเดิมที่เราเล่นใน Rock Pub บ้างไหมหรือว่าสิ้นมันต่างกันโดยสิ้นเชิง
คล้ายๆคล้ายๆเหมือนกันครับคล้ายๆ
คล้ายๆกันแสดงว่าเราปรับตัวได้
คล้ายๆคล้ายๆมีมีความเป็นเป็นเราอยู่เยอะเพราะอย่างอย่างอย่างเพลงอ่าคนพันล็อกนี่ใช่ไหม
ครับ
ทางคอร์ดมันก็จะเหมือนเพลง คล้ายๆคล้ายๆ คล้ายๆเพลงญี่ปุ่นที่เราที่เราเล่นเนี่ย
อ่าฮะ
เอ่อประมาณนั้นน่ะ
ครับ
คล้ายๆเพลง เพลงมาก่อนนั้นน่ะที่เราเคยเล่นน่ะมันก็ไม่ต่างอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมแต่มันมีประสานเสียงที่เป็นรายละเอียดลงไปอีก มันนุ่มนวลกว่าที่เราเล่นดิบเถื่อนที่ล็อกผับอะไรเงี้ยใช่ไหม มันก็มันก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นไปตรงนี้ต้องเล่นยังไงตรงนี้ต้องเล่นยังไงตรงนี้ควรจะหยุดหรือเปล่าตรงนี้ต้องควรจะเบาแค่ไหนอะไรเงี้ยมันมันจะเล่นแบบเมื่อเราเล่นไลฟ์สดใช่ไหมเราอัดเต็มที่เลยฮะปัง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 ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเพลงไทยแล้วไม่ใช่ครับ คือ เราสี่คนอ่ะห้าคนนั้นจ้อนเข้ามาแล้วมือเบส <coughs> บอกว่าเราตกลงกันว่า เราจะปิดปิดอัลบั้ม
อ๋อคอนเสิร์ตปิดอัลบั้ม
คนพันล็อกเนี่ยเราจะช่วยพี่ตุ่มหรือว่าตอบแทนพระคุณพี่ตุ่มเพราะเราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ในการที่เขามีบุญคุณกับเรา ก็เลยจะไปเล่นปิดอัลบั้มที่ร้านล็อกผับโดยที่พวกเราอ่ะจะไม่คิดสตางค์เลย
อืม
เล่นให้ฟรีๆเลยแล้วพี่ตุ่มก็ จะเก็บบัตรเท่าไหร่คนดูก็ก็แล้วแต่พี่ตุ่มตามสบาย ใช่ไหม วันนั้นเราก็มาซ้อม วันนั้นผมบอกผมขาหักด้วยว่าผมไล่ฟัง
โดนอะไรมาพี่
ก็คือช่วงช่วงที่มาซ้อมคอนเสิร์ตอ่ะผมเอาคีย์บอร์ดมาตั้งเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อยเซตเครื่องเสร็จเรียบร้อยซ้อมเสร็จแล้ว ขาออกไปจากล็อกผับอ่ะ ผมผ่านหน้าร้านเชอร์แตม จะข้ามถนนพอดี ผมเห็นรถสีขาววิ่งมา มันวิ่งมาเร็วมากเลย แล้วก็ชนขาข้างข้างข้างขวาผม
วันนั้นเลยเหรอ
วันนั้นเลยครับ
โอ้
ขาหักทันทีเลยครับ แล้วผมก็ไปลงมีคนชื่อโชค ชื่อโยดหรือชื่อโชคเนี่ย พาผมไปโรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วผมต้องใส่เฝือกมาเล่น ตอนสามทุ่ม
โห
เฝือกยังร้อนอยู่เลยครับ แต่วันนั้นนะผมนั่งเล่น แล้วมีคนอุ้มผมอ่ะจากที่หน้าหน้าประตูล็อกผับอ่ะ ทั้งขาใส่เฝือกอ่ะ แล้วก็ไปที่คีย์บอร์ด แล้วก็เล่นเปียโนเพลงกระจกร้าว อันนั้นคือคือผมเล่นทั้งขาเจ็บอย่างนั้นนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกดีที่สุดคือ เมื่อผมกลงมาแล้วผมไปกราบเท้าพี่ตุ่มว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมได้ดีที่สุดแล้วหวังว่าพี่ตุ่มคงไม่โกรธผมนะ ที่ผมไปเซ็นสัญญากับ อาร์ เอส ในวันนั้น
เป็นปีแล้วนะพี่
ประมาณแปดเดือน ผมทัวร์จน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 ครบของคนพันล็อกอ่ะ แล้วก็เหลือคนสุดท้ายผมก็เว้นไว้ไปบอกกับที่บริษัทว่าผมขอไปเล่นที่นี่ คือเพื่อจะตอบแทนพระคุณของพี่ตุ่มและก็พี่จัน ในวันนั้นนะครับ